สวัสดีค่ะ รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนหลงฤดู เนี่ยฝนตก เนี่ยน้ำท่วม <laughs> มหาชัยนะคะ ฝนตกค่ะ กำลังกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ ฝนมาตก ตอนแรกดองอะ ไลน์มาถามว่า แชทมาถามว่าแม่ฝนตกบ่ ชนฝนตกว่าซั่น บอกว่าแดดออกแม่วะ บัดนี้ฝนมาตก ตอนนี้ก็เวลา เที่ยง 40 ฝนตก ดอกไม้ต้นไม้ชุ่มชื่น ฝนตกถามว่าแห้งบอกกับบ่แห้งปานใดแต่กับพอเปียกพอรำคาญ เนี่ย ค่อยๆแห้งๆพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มหาชัยนี่ฝนตก กำลังเตรียมอันดอกไม้ดอกตอก สิไปขายอยู่ แต่ทางนี้ บ่ได้ไอ้นั่น กิโล2ซอย2ถนนเศรษฐกิจ ซอย3แม่ครัว มหาชัยสมุทรสาครค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นชื่นใจค่ะ ดอกไม้เตรียมกำลังสิไปขาย ที่นั่งเฮ็ดกันอยู่ <laughs> ฝนตก อันนี้อยู่ในบ้านละ เนี่ยดอกไม้ที่เตรียมสิขายแผ่นกองไว้มุนหูเวียนหัวบ่ นั่งมัดอยู่ ปลาค่ะ บ่อยากขึ้นมาได้เพิ่น ขึ้นมาละ เลี้ยงไว้ให้หลานน้อยเบิ่ง แต่ก่อนหลายหลายอ้าวมาแล้วมาแล้ว เนี่ยดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ย่านบ่ทันช็อต <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวผัดบ่ทันช็อตเด็ด ย่านฝนตก เซา ดอกไม้ งามงาม สวยสวย บ่ทันช็อตเด็ดว่าฝนตก ดอกไม้เต็มบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้เตรียมไว้ขายค่ะ เตรียมไว้ขายค่ะ ก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าก่อน อันนี้งามคีโม สวยงามมาก ขายดิบขายดี รวยๆ ค่ะ บางคนก็บอกว่า ทำคลิปไอ้นี่ให้แน่เด้อ เจ๊หมี ซอยผม โกกผม ดัดผม กะรอให้ลูกค้ามาก่อนว่าเขายอมให้เฮาถ่ายบ่ ซอยผมดัดผมน่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ